สิ่งที่คุณตั้งใจหวังไว้จะสำเร็จไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ Knight of Pentacles คุณกำลังมองหาลู่ทางที่จะสร้างเม็ดเงินหรือขยับขยายการเงิน ถึงแม้ตอนนี้จะเป็นช่วงเวลาของการหยุดนิ่งคือเหมือนอะไรก็จะดูช้าๆ ไม่เป็นใจสักเท่าไหร่ แต่เป็นเวลาที่ดีที่สุดที่จะศึกษาเพิ่มเติมกับสิ่งที่คุณจะลงมือทำนะครับ The Hermit นะครับ ตอนนี้จำเป็นจริงๆนะครับที่คุณต้องอยู่กับตัวเองเพื่อรอคอยสถานการณ์ต่างๆที่คุณหวังไว้ เป็นช่วงเวลาที่ต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม เมื่อถึงเวลาของคุณจะไม่ต้องเสียเวลากับเรื่องที่คุณยังไม่รู้และต้องมาศึกษาเพิ่ม เหมือนกับว่ามาสำรวจตัวเอง เพิ่มเวลาให้กับตัวเองมากขึ้น เพื่อจะเข้าใจอะไรหลายๆอย่าง สองถ้วยจะทำให้คุณพบกับ partner ที่รู้ใจหรือใครที่ต้องการเพื่อนคนรู้ใจก็จะได้เจอในช่วงนี้นะ ต่างคนจะมอบความรู้สึกดีๆให้แก่กัน อารมณ์เหมือนเพื่อนรู้ใจนะครับ และจะมาช่วยในสิ่งที่คุณตั้งใจจะทำ ซึ่งเขาจะมาแชร์ไอเดียและวิธีการต่างๆให้คุณ พร้อม support ด้านความรู้สึกของคุณนะครับ King of Swords คุณจะเจอกับตัวจริงเรื่องปิ้งย่าง <laughs> ไม่ใช่ละ ผู้ใหญ่ที่จริงจัง เขาจะดูดุหน่อย และค่อนข้างซีเรียสเรื่องงานและรักความยุติธรรมรักลูกน้อง แต่ก็ไม่แสดงออก เพราะคนนี้หรือเปล่าที่ทำให้คุณเกรงๆ อย่าไปตัดสินเขาจากภายนอกนะ จริงๆแล้วเขาใจดีอยู่เออ Eight of Wands นะครับผม สิ่งที่คุณตั้งใจไว้จะสำเร็จ เย้ จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ งานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ พระเจ้าทรงเตรียมไว้ให้คุณ ช่วงนี้เหมือนเป็นบททดสอบที่คุณต้องผ่านไปให้ได้ ขอให้คุณมั่นใจได้เลยว่าสิ่งที่คุณหวังไว้สำเร็จแน่ อย่าลืมช่วงที่รอหาความรู้เพิ่มเติมให้กับตัวเองนะครับ อยู่กับตัวเองตอนนี้จะดีที่สุด ขอให้พระองค์ในพระนามพระเยซู ช่วยคุณให้สำเร็จสมหวังในสิ่งที่ตั้งใจนะครับ